สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่โครงการบ้านกลางกรุงรัชวิภาค่ะ โครงการนี้ข้อดีข้อเด่นที่สุดแสนพรีเมียมมากๆ ใครกำลังมองหาและจับตาดูนะคะ ตรงนี้คือ สี่ ชั้นค่ะ แปลงมุม ยี่สิบหก ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ มากถึง สองร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตร ที่สำคัญอยู่ติดถนนเมนนะคะ แล้วก็ใกล้ป้อมยามนะคะ เพียงแค่ไม่ถึง ห้าสิบ เมตรเท่านั้นนะคะ ใกล้แยกประชานุกูลนะคะ ใกล้ถนนวิภาวดีค่ะ
ใกล้ทางด่วนใกล้ตลาดบองมาเช่ใกล้วัดเสมียนนารีใกล้โรงพยาบาลที่น่าสนใจใกล้ห้างสรรพสินค้านะคะเดี๋ยวมองทางวงวานเลียบทางด่วนตรงนี้นะคะสามารถจะขึ้นไปยังสถานีรถไฟฟ้าทางด่วนมากมายหลากหลายที่สำคัญราคาแบ่งปันมากๆทำเลก็สุดแสนพรีเมียมมากๆไม่อยากให้นักลงทุนพลาดนะคะตึกดีๆทำเลดีๆซื้อลงทุนปล่อยเช่าก็คุ้มค่ะซื้ออยู่เองสามารถทำกำไรในอนาคตได้นะคะแล้วด้วยพื้นที่ฟังก์ชันที่มากขนาดนี้คุณสามารถทำได้ในทุกธุรกิจหรือแม้กระทั่งแบ่งขายในอนาคตคุณก็สามารถทำได้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ช่อง Mee Property นะคะ วันนี้หนุ่ยมีแปลงงามๆนะคะ หมู่บ้านกลางกรุงรัชวิภาติดถนนรัชดาภิเษกออกปุ๊บขึ้นทางด่วนได้เลย ถือว่าสะดวกนะคะ แล้วก็คุ้มค่ามากๆ เป็น สี่ ชั้นแปลงมุม ยี่สิบหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอยนะคะ มากถึง สองร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตร แปลงนี้น่าสนใจและราคาแบ่งปันมากๆแบบนี้ รอทุกท่านเป็นเจ้าของอยู่ ใครที่สนใจทักหนุ่ยเข้ามาได้นะคะ พาไปดูด้านในค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่อันนี้ให้ดูนะว่าจอดรถได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ย้ำอีกครั้งเราอยู่ที่หมู่บ้านกลางกรุงรัชวิภาค่ะนี่นะคะ แปลงมุมแบบนี้มาดูแนวก่อนโอ้ตัวบ้านนี่นะคะ ด้านนี้ยาวถึงแนวนี้เลย เดี๋ยวไปดูในบ้านกันว่าพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้หนุ่ยเปิดประตูให้ค่ะ อันนี้เป็นประตูเหล็กแบบนี้นะคะ สามารถที่จะเปิดพับเก็บไปได้ สามารถจอดรถได้ถึงสองคันด้วยกัน ไปดูมุมฝั่งตรงข้าม เราบอกแล้วว่าเราจะเป็นตาให้กับทุกท่านนะคะ นี่นะคะ เพื่อนบ้านของเราสภาพแวดล้อมแบบนี้นะคะทำเลแบบนี้ ถ้าใครไม่ซื้อนี่ถือว่าพลาดมาก หนุ่ยพาไปชมค่ะว่าด้านในนี้ก็สวยใหม่กริบมากนะคะ เจ้าของนี่แทบจะไม่ได้อยู่เลย อยากจะแบ่งปันให้ในราคาที่สุดแสนพิเศษมากๆค่ะ
พอจอดรถเสร็จปุ๊บเราเดินเข้ามาเราเจอความว้าวถัดไปนะคะเพื่อนๆคะโถงตรงนี้นะคะแบบนี้ค่ะด้านหน้าตรงนี้เนาะเห็นไหมคะว่าถ้าใครทำเป็นออฟฟิศสามารถจุพนักงานได้ด้านซ้ายทำเป็นฝ่ายต้อนรับได้ด้านขวาตรงนี้นะคะเรียงโต๊ะทำงานพนักงานยาวไปเลยค่ะจ้างการประมาณกี่ที่คะห้าที่หกที่เจ็ดที่จัดได้ด้านหลังนะคะก็สามารถทำเป็นชั้นวางของได้พื้นถึงฝ้าสูงอยู่ประมาณสามเมตรกว่ามีดาวไลท์นะคะมีดอกฟ้าให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะเห็นไหมคะเดินเข้ามาปุ๊บด้านซ้ายมือของเราก็คือในส่วนของบันไดที่จะขึ้นไปยังชั้นสองชั้นสามและชั้นสี่นะคะอ่ะตามหนุ่ยมาค่ะตามหนุ่ยมาเข้ามาอีกนิดนึงนะคะเดินผ่านบันไดประตูที่ท่านเห็นอยู่ประตูบานแรกตรงนี้นะคะก็คือห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำตรงนี้นะคะ ก็เซตพื้นที่ไว้ให้มีอ่างล้างมือใต้บันไดมีชักโครกนะคะ มีแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วก็สามารถใช้ทุกตารางเมตรได้อย่างเหมาะสมนะคะ ถัดจากห้องน้ำนะคะเพื่อนๆคะก็จะมาในส่วนของห้อง pantry นะคะ ซึ่งเรามีเบรกเกอร์ไฟเตรียมไว้ให้เป็น spare ในส่วนนี้นะคะ ถ้าใครมีพนักงานตรงนี้ก็สามารถทำเป็นโซนที่สามารถให้พนักงานทานอาหารได้นิดหน่อยนะคะ มีไมโครเวฟมีตู้เย็น สุดท้ายที่เป็นไฮไลท์ความว้าวของอาคารหลังนี้นะคะ ก็คือหลังบ้านของเราค่ะเพื่อนๆค่ะมีพื้นที่เหลือกว้างขวางถึง สาม เมตรด้วยกันค่ะ สาม เมตรคูณหก เมตรตรงนี้นะคะ จะต่อเติมจะเพิ่มเติม แล้วแต่ทุกท่านจะไปลองจัดสรรแล้วก็แบ่งปันกันดูได้ว่าอุ้ยอยากจะต่อเติมเป็นห้องไหมอยากทำเป็นครัวไทยไหมหรืออยากจะทำเป็นฟังก์ชันอื่นๆเนาะปั๊มน้ำแท้งน้ำในส่วนของหลังบ้านอันนี้ก็ตอบโจทย์นะคะอ่ะไปดูนะคะ เป็นตาให้ทุกคลิปนะคะ ไปดูค่ะ แท้งน้ำปั๊มน้ำนะคะ อันนี้คือถ้าอยู่หลังบ้านปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นหน้าต่างชุดนี้นะคะที่ส่วนห้องแพนทรีประตูนะคะบานเลื่อนที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ ถ้ามองย้อนขึ้นไปนะคะสี่ชั้นของเรา นี่จะได้พื้นที่แบบนี้มีบันไดหนีไฟด้านหลังเพื่อนๆค่ะ
อันนี้คือตำแหน่งที่เพื่อนๆอยู่ด้านหลังตึกแล้ววิวที่เพื่อนๆจะได้เห็นด้านหน้านะคะ เห็นไหมคะว่ามีความโอ่โถงและโล่งโปร่งมากๆ ให้ดูบริบทรอบๆนะว่าถ้าเพื่อนๆทำออฟฟิศมุมตรงนี้ก็สามารถทำเป็นประชาสัมพันธ์ได้ เพื่อนๆสามารถจุพนักงานของเพื่อนๆได้มากกว่า ห้าถึงหก ที่ในส่วนชั้นล่างนี้นะคะ
แล้วค่าส่วนกลางที่นี่นี่ก็สุดแสนจะแบบโห หมื่นต้นๆเพื่อนๆคะพื้นที่มากกว่า สองร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตร บนอาคาร สี่ ชั้นแปลงมุมตรงนี้นะคะ ยี่สิบหก ตารางวาค่ะ
ย้ำอีกครั้งเราอยู่ที่หมู่บ้านกลางกรุงรัชวิภาค่ะ ติดถนนรัชดาภิเษกนะคะ สามารถออกไปปุ๊บขึ้นทางด่วนได้เลย ซึ่งพิเศษและน่าสนใจมากๆค่ะ ราคาแบ่งปันแห่งนี้ สี่ ชั้นแปลงมุมค่ะ
อันนี้นะคะก็ลองขึ้นชั้นสองเนาะดูสิคะว่าความเก๋ไก๋ของในส่วนบันไดมีเป็นชานพักเพื่อไม่ให้รู้สึกว่าการก้าวเดินแต่ละขั้นในส่วนของโฮมออฟฟิศสี่ชั้นตรงนี้รู้สึกว่าก้าวสูงมากแล้วก็ชันแล้วก็เหนื่อย
ช่องแสงตรงโถงบันไดก็สามารถสาดทะลุไปได้จนถึงทุกชั้นนะคะอ่ะอันนี้นะคะเพื่อนๆคะเราอยู่ที่ชั้นที่สองมาดูวิวชั้นที่สองของเราค่ะเพื่อนๆคะ
ด้านขวานี่คือประตูของหมู่บ้านนะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะก็บริบทรอบๆพอเข้ามาในห้องเนาะภาพที่เพื่อนๆจะได้เห็นนี่เห็นไหมคะ เป็นยังไงคะกว้างขวางค่ะหกเมตรคูณห้าเมตรตรงนี้ ด้านซ้ายมือของเราเป็นห้องน้ำนะคะโอโถงกว้างขวางแล้วก็สะดวกมากๆค่ะ การออกแบบฟังก์ชันนะถือว่าตอบโจทย์นะคะในสำหรับหลายๆท่านนะคะ แล้วก็ออกมาจากห้องน้ำก็สามารถที่จะเป็นโต๊ะทำงานแบบนี้ สามารถจุพนักงานได้มากถึงหกท่านด้วยกัน อันนี้นะ เดี๋ยวหนุ่ยลองดูนะว่าถ้าหนุ่ยอยู่หลังบ้านนะ เดี๋ยวเพื่อนจะได้เห็นมุมแบบไหนยังไงบ้างนะคะอ่ะเป็นตาให้กับทุกท่านแล้วนะคะ อันนี้นะคะหนุ่ยอยู่หลังบ้าน แล้วด้านขวาของเราก็คือบันไดตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะพอเราขึ้นบันไดมาชั้นสองปุ๊บเราจะเจอโถงใหญ่ ๆ แบบนี้นี่นะแผ่นไปค่ะ ขึ้นบันไดมาเจอโถงตรงนี้ปุ๊บหลังโถงของเราตรงนี้นะคะ ก็ยังเป็นหน้าต่างและระเบียง อันนี้ก็เป็นมุมหลังบ้านนะคะ ใครที่กำลังมองหาโฮมออฟฟิศดีๆ สวยๆ ทำเลดีๆ ที่น่าสนใจตรงนี้นะคะ อันนี้ pan ไปให้ดู หนึ่ง กับ สอง เนี่ยสำหรับใครที่ทำออฟฟิศโฮมออฟฟิศนี่สามารถใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่ามากๆค่ะ
อยู่ที่ชั้นสามนะคะนี่นะคะให้ดูนะคะบันไดแบบนี้โล่งๆโปร่งๆดีไซน์แบบโมเดิร์นแบบนี้เหล็กนะคะทาสีขาวแบบนี้นะคะมือจับราวบันไดก็เป็นไม้อย่างดีแบบนี้นะคะ
มีโถงที่แบบโอเคอยู่นะคะ ประมาณสักเมตรยี่สิบคูณสองเมตรยี่สิบประมาณนี้ เข้ามาในห้องปุ๊บเจอด้านหน้าของเรานะประมาณหกเมตรนะคะคูณประมาณห้าเมตรแบบนี้เนาะเพื่อนๆสามารถวางโต๊ะประชุมทำงานได้ประมาณสักสิบที่แบบนี้แปลนจะเหมือนกันก็คือปิดด้านหลังของเราก็จะมีห้องน้ำและความพิเศษของห้องน้ำนะคะโปร่งแบบนี้กว้างแบบนี้โล่งแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะห้องน้ำนี่มีช่องแสงระบายอากาศได้อย่างไม่ต้องกลัวเลยอบอ้าวแบบไหนระบายอากาศดีเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรปัญหาตรงนี้จะหมดไปนะคะเพื่อนๆดูสิคะเห็นไหมคะว่าสวยแบบนี้เนาะช่องแสงมีให้แบบนี้เลยนะคะแล้วห้องน้ำมีทุกชั้นนี่ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยพื้นถึงฝ้านะคะก็เล่นระดับติดแอร์ให้ทุกชั้นนะคะเพื่อนๆคะนี่นะคะเป็นบรรยากาศแบบนี้เนาะไปดูหลังบ้านกันนี่ไปดูหลังบ้านกันนะคะแอบส่องแอบส่องค่ะนี่นะคะเป็นวิวแบบนี้เนาะใครที่อยู่หลังบ้านค่ะนะคะมีเกตมุ้งลวดระบายอากาศแล้วก็เป็นมู่ลี่บังแสงให้เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวถ้าเราอยู่ในห้องน้ำฉายออกมานี่เพื่อนๆค่ะวิวแบบนี้แล้วในส่วนของระเบียงนะคะที่อยู่ฝั่งห้องน้ำนี่ก็มีพื้นที่นะคะที่เพื่อนสามารถจัดสรรได้นะคะไม่ว่าเพื่อนๆจะปลูกต้นไม้ออกไปสูบบุหรี่พักผ่อนหรืออะไรนะคะวางคอมเพรสเซอร์แอร์ก็สามารถทำได้ไปดูหน้าตึกของชั้นสามกันนะคะเพื่อนๆค่ะดูสิคะเห็นไหมคะวิวที่เพื่อนๆจะได้เห็นเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ โหว้าวอีกแล้วค่ะ
ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะจะซื้อจะขายจะเช่านะคะติดต่อเราได้เรานะคะมีอาคารที่น่าสนใจพร้อมเสิร์ชให้กับทุกท่านไม่ว่าจะซื้อกับเราจะขายจะเช่ากับเรานะคะเราพร้อมดูแลนะคะกรุงเทพและปริมณฑลอาคารบ้านเดี่ยวที่ดินอาคารพาณิชย์คอนโดต่างๆนะคะอสังหาริมทรัพย์เราพร้อมจะตอบโจทย์และเป็นเพื่อนให้กับทุกท่านที่จะนำเสนอข้อมูลรายละเอียดทำเลและราคาที่เหมาะสมให้กับทุกท่านไม่ว่าท่านจะเป็นทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะคะพร้อมดูแลให้กับทุกท่านทุกท่านสามารถนะคะเยี่ยมชมและติดตามเราได้ที่ช่องทางติดต่อด้านล่างนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube Instagram เพจ Facebook ต่างๆเพราะฉะนั้นมั่นใจค่ะว่าเราได้คัดสรรนะคะเรื่องอาคารที่น่าสนใจทำเลที่น่าลงทุนและงบประมาณที่เหมาะสมนะคะแล้วก็คุ้มค่ากับเงินบาทของทุกท่านแน่นอนค่ะที่นี่นะคะ Mee Property by Nui ค่ะ
นี่นะคะตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสี่เห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะเดินกันแบบว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะเดินทุกชั้นค่ะพื้นที่เยอะทุกอันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่มองหาทำเลที่น่าสนใจแห่งนี้นะคะคุ้มมากค่ะสี่ชั้นแปลงมุมนะคะย้ำอีกครั้งนะคะยี่สิบหกตารางวาค่ะสองร้อยสามสิบสี่ตารางเมตรแห่งนี้นะคะพื้นที่คุ้มมากๆค่ะใครพลาดนี่แอบเสียดายนะคะ นี่ค่ะเพื่อนคะช่วงโถงบันไดบ้านของเพื่อนตึกของเพื่อนจะไม่มืดนะคะแสงเข้าลมเข้าหน้าต่างทุกบานนี่เป็นบานเลื่อนนะคะระบายอากาศได้แสงเข้าได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะประหยัดไฟฟ้านะคะแล้วก็โปร่งมากๆมุมดีๆนะคะที่น่าสนใจมีรอตอบโจทย์ให้ทุกท่านอยู่โถงบันไดตรงนี้นะคะสามารถนะคะมีทั้งหมดสองห้องด้วยกันนะคะในส่วนของชั้นสี่ถ้าเดินเข้ามาปุ๊บด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นห้องนอนนะคะแบบนี้นะคะมีหน้าต่างให้นะคะซ้ายขวาแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะดูวิวนะคะว่าห้องนี้นะคะกว้างแบบไหนบ้างเห็นไหมคะเพื่อนๆค่ะวิวหลังบ้านของเรานี่เป็นตาให้กับทุกท่านนะคะว่าอากาศโล่งๆโปร่งๆแบบนี้วิวดีๆแบบนี้นี่น่าสนใจมากๆนะคะห้องนอนชั้นสี่ด้านหลังตรงนี้มีพื้นที่ประมาณห้าเมตรคูณห้าเมตรนะคะยี่สิบห้าตารางเมตรเท่ากับแทบจะเป็นคอนโดดีๆห้องหนึ่งแล้วทำเลที่นี่คือกลางเมืองมากๆนะคะชั้นสี่ของเราเนี่ยมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะแล้วห้องน้ำหนึ่งห้องตรงนี้นะคะก็จะเชื่อมต่อไปยังส่วนของห้องนอนด้านหน้าและห้องนอนด้านหลังนะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นห้องน้ำที่เชื่อมต่อระหว่างห้องนอนด้านหน้าและห้องนอนด้านหลังนะคะกว้างขวางอยู่แล้วค่ะเข้ามาดูห้องน้ำเราก่อนเนาะเพราะว่าพื้นที่หลักๆเพื่อนๆได้ทราบรายละเอียดไปครบสมบูรณ์แล้วนะคะเคาน์เตอร์แกรนิตอย่างดีนะคะกว้างประมาณเมตรยี่สิบนะคะการส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะอย่างดีอย่างเรียบร้อยแบบนี้นะคะเห็นไหมคะว่าห้องน้ำกว้างมากนะคะสะดวกมากนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะไม่ต้องกังวลเรื่องห้องน้ำนะเรามีห้องน้ำให้ทุกชั้นย้ำอีกครั้งเรามีห้องน้ำทุกชั้นนะคะแล้วห้องนอนด้านหน้าตรงนี้นะคะกว้างมากๆค่ะหกเมตรคูณสี่เมตรนะคะตรงนี้นะคะเห็นไหมคะว่าสแปนเสากว้างๆแบบนี้เลยแล้วด้านขวามือนี้นะคะเพื่อนๆคะมีช่องแสงระบายอากาศนะคะได้กว้างขวางมากมายลมสามารถเข้าได้แสงสามารถเข้าได้นะคะเพื่อนๆสามารถดีไซน์ออกแบบนะคะว่าโอเคมุมนี้นี่อาจจะเป็นเตียงนะคะประมาณหกฟุตได้นะคะมีสตูหัวเตียงฝั่งนู้นก็อาจจะทำเป็นห้องแต่งตัวได้นะคะเพื่อทำเป็น walk-in closet ก็ยังได้เลยเพื่อนๆค่ะอันนี้ถือว่าตอบโจทย์ทุกท่านนะคะเพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าฟังก์ชันข้างล่างเนี่ยตอบโจทย์ใช้คุ้มค่าแล้วนะคะอยากจะพักอาศัยที่นี่ชั้นบนชั้นที่สี่นี่นะคะก็สามารถตอบโจทย์ในกิจกรรมของท่านได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะว่าซื้อหลังนี้ไปแล้วนะคะความคุ้มค่าไม่ต้องพูดถึงราคาที่สุดแสนแบ่งปันแบบนี้ซึ่งหนุ่ยมองว่าคุณสามารถหาได้น้อยมากนะคะในทำเลที่พรีเมียมแบบนี้นะคะย้ำอีกครั้งบ้านกลางกรุงค่ะรัชวิภาค่ะริมถนนรัชดาภิเษกนะคะใกล้กับแยกประชานุกูลนะคะแล้วก็ออกจากหมู่บ้านเราความพิเศษซึ่งทุกคนต้องใฝ่ฝันมากเลยแบบโหอยู่บ้านใกล้กับการคมนาคมที่แสนสะดวกนะคะทางด่วนนะคะด่านรัชวิภาตรงนี้ค่ะไกลมากค่ะเข้าบ้านก็ง่ายออกจากบ้านก็ง่ายสะดวกทำเลดีๆที่สำคัญเราอยู่ตรงถนนเมนนะคะซึ่งใกล้กับป้อมยามนะคะถนนเมนกว้างๆหน้ากว้างๆแบบนี้หน้ากว้างถึงหกเมตรสี่ชั้นแปลงมุมย้ำอีกครั้งยี่สิบหกตารางวาค่ะส สองร้อยสามสิบสี่ ตารางเมตรนะคะ มีทั้งหมด สี่ ชั้น มีห้องน้ำทุกชั้น สามารถตอบโจทย์ทั้งอยู่อาศัยและทำธุรกิจขยายธุรกิจ หรือใครที่กำลังมองหา อยากจะเติบโต อยากจะมีหน้าร้าน อยากจะมีออฟฟิศนะคะ อยู่ได้ด้วยพักอาศัยได้ด้วย คุ้มค่ากับการลงทุนซื้อปล่อยเช่ายังคุ้มเลยค่ะ เพราะว่าอยากจะบอกแอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าไม่มีใครปล่อยนะคะ อันนี้พิเศษมากๆนะคะ ที่เจ้าของบ้านแบ่งปันและที่สำคัญราคาพิเศษค่ะ ใครพลาดนี่ไม่มีอีกแล้วนะคะ มีแล้วมีเลยหมดแล้วหมดเลยนะคะ มีหลังเดียวพิเศษแบบนี้ถนนเมนย้ำอีกครั้งยินดีกับทุกท่านที่จะเป็นเจ้าของท่านใหม่ในอนาคตด้วยนะคะ รอต้อนรับทุกท่านอยู่ตอนนี้แล้วนะคะ สี่ชั้นแปลงมุมค่ะ บ้านกลางกรุงรัชวิภาค่ะ สำหรับทุกท่านนะคะที่กำลังมองหาตรงนี้นะคะ ฟังก์ชันที่ครบสมบูรณ์ตั้งแต่ชั้น หนึ่ง ชั้น สอง ชั้น สาม ชั้น สี่ แปลงมุมพื้นที่ที่คุ้มค่าแบบนี้ ใกล้ทำเลพรีเมียมแบบนี้ ใกล้ทางด่วน ใกล้ตลาดบองมาเช่ ใกล้วัดเสมียนนารี ใกล้ถนนรัชดาภิเษกแยกประชานุกูล ใกล้โรงพยาบาลที่น่าสนใจ ใกล้ห้างสรรพสินค้านะคะ เดี๋ยวมองทางโรงพยาบาลเลียบทางด่วนตรงนี้นะคะ สามารถจะขึ้นไปยังสถานีรถไฟฟ้าทางด่วนมากมายหลากหลาย ใครที่ต้องการนะคะ โซนนี้ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นย่านค้าขายธุรกิจทำเลต่างๆนะคะ การเข้าคมสุดแสนสะดวกและพิเศษนะคะย้ำอีกครั้งอยู่ที่บ้านกลางกรุงรัชวิภาค่ะ ด้วยฟังก์ชันคุณสมบัตินะคะรายละเอียดต่างๆที่หนูนำเสนอมาครบสมบูรณ์แล้วนะคะหนูก็มั่นใจว่าตึกหลังนี้นะคะ ก็สามารถตอบโจทย์ทุกท่านได้อย่างแน่นอน ที่สำคัญราคาแบ่งปันมากๆทำเลก็สุดแสนพรีเมียมมากๆ ไม่อยากให้นักลงทุนพลาดนะคะ ตึกดีๆทำเลดีๆ ซื้อลงทุนปล่อยเช่าก็คุ้มค่ะ ซื้ออยู่เองสามารถทำกำไรในอนาคตได้นะคะ แล้วด้วยพื้นที่ฟังก์ชันที่มากขนาดนี้นะคะ คุณสามารถทำได้ในทุกธุรกิจนะคะ หรือแม้กระทั่งแบ่งนะคะ ขายในอนาคตคุณก็สามารถทำได้ สี่ชั้นแปลงมุม ห้าสิบ เมตร ถึงป้อมยามนะคะ แล้วก็ติดถนนเมนตรงนี้นะคะ บ้านกลางกรุงรัชวิภาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านอยู่นะคะ แล้วไปดูนะคะว่าคลิปหน้าหนูจะพาไปดูไซต์ไหนโซนไหนนะที่น่าสนใจนะคะ นักลงทุนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ซื้อผู้ขายนะคะ สามารถติดต่อเยี่ยมชมนะคะ ได้ที่ช่องทางติดต่ออยู่ด้านล่างนี้นะคะ พร้อมดูแลค่ะ